นำทีมขี่ม้าคือคุณตั๊กณภัสกรนะคะ สามีคุณป๊อกปิยธิดาค่ะ
เอาเสียงตบมือหน่อยครับเสียงตบมือกับขบวนฟ้อนศึกตักโตพี่ตั๊กนภัสกรหน่อยครับผม
ลูกหลานใครเนี่ยตีกลองเก่งจังเลยแหมลอยหน้าลอยตา <laughs> กระจิ๋วหลิว ตัวเล็กกว่าเขาเพื่อนเลยนะคะ เก่งมากๆเลยเด็กคนนี้
และวันนี้ขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรที่ดีครับ
สวัสดีค่ะคลิปนี้เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ
ที่มาร่วมแสดงถวายในวันนี้ทุกๆทีมงานครับผม
งานบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อเทิดทูนพระเกียรติของพระองค์ท่านนะคะ
นะครับ ก็มากราบ นะครับ
งานจัดขึ้นที่วงเวียนใหญ่ค่ะ
ทุกๆปีครับเรา
วันที่ 26-27 ธันวาคม
นะครับ ลูกหลานนะครับ ชาวฝั่งธนบุรีครับเราคือคนไทยขอบคุณไปยังคุณก๊อฟนารอดครับผม
2568 ค่ะ วันที่มาถ่ายทำคลิปคือวันสุดท้ายแล้วนะคะคือ 27 ธันวาคมค่ะคลิปนี้เป็น
คุณก๊อฟนารอดนะครับ
EP ที่ 2 นะคะ
ทีมงานของลุงหนุมานนะครับผมครับโดยเฉพาะคุณเต้ธนพัฒน์
จะเสนอเกี่ยวกับการแสดงนะคะที่เช่นขี่ม้า ฟันดาบ เชิดสิงโตจากนับร้อยคณะเลยนะคะ
ขอบคุณเจ๊นัทบัตรตรงครับนี่ครับผู้บริหาร
งานก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแสดง
มาครับก็ ท่านจะได้บันทึกภาพสวยๆครับ
เชิดมังกรนะคะ ยาวถึง 200เมตรนะคะ
เป็นภาพประวัติศาสตร์
เป็นมังกรทองค่ะ ยาวที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้ค่ะ
จะวนรอบครับผม
มาติดตามชมได้เลยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีขบวนฟ้อนรำนะคะของชาวเขตธนบุรีนะคะ
พระบรมอนุสาวรีย์นะครับและทางด้านนี้ชมรมช่วยเหลือศพผู้ยากไร้และก็ไร้ญาติครับนำโดยท่านประธานสุขส่วน 20ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชมรมต่างๆ หรือว่าตามโรงเรียนต่างๆวิทยาลัยต่างๆ
อยู่ทางด้านนี้นะครับพร้อมด้วย
ก็มาร่วมให้การสนับสนุนนะคะ
ครับ
ในงานนี้ค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณครับท่านครับผม ขอกราบขอบพระคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวไหว้นะครับเอาตัวเข้าไปอีกครับครับเดินเข้าไปอีกนิดนึงครับโอเค นี่นะครับสวยงามมากอยากให้อั่งเปากับพญามังกรอยากสัมผัสพญามังกรได้เลยนะครับขอบพระคุณครับคุณแม่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอเสียงปรบมือกับมังกรทองลูกชัยมงคลนะครับใครปรบมือดังขอให้ร่ำขอให้รวยครับให้เราได้ชมกันทุกๆปีครับในงานเทิดพระเกียรติในวันนี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณด้วยครับ ครับต้องใกล้เคียงกันเลยครับใครอยากจะให้อ่างเปากับพญามังกรเชิญได้เลยครับ
ครับผม
ความขีดความสามารถของทุกท่านนะครับ
เตรียมใส่ปากพญามังกรได้เลยครับ
ขอให้ทุกท่านเจริญร่ำรวย แล้วก็นะครับคุณศักดิ์ทีรัน คุณ สิงโต เพชรบุรีแอนอีเวนต์จำกัด
แอนอีเวนต์จำกัดนะครับ
ครับผม
โดยการนำของพี่บอ
ขอบคุณครับขอบคุณนะพ่อครับนะพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
โอ้
ใหญ่จริง
นะฮะ
ครับ
คนบุรีครับ
ลูกธนบุรีครับ กันยงป่าตีหัวครับ นะครับการแสดงถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สิงโตเพชรครับ ลูกธนบุรีครับ โดยการนำของอาจารย์พลลูกธนพร้อมด้วยแจกโอปอ
ขอเสียงปรบมือดังๆทีมงานสิงโตลูกธนบุรีเลยครับ และทางด้านนี้ก็เป็นพญามังกรทองครับ ต้องสวัสดีครับ ต้องมานั่งดูสวัสดีครับ
อ้าว
เป็นนักข่าวว่าเป็นหัวหน้าแน่นอน
เดี๋ยวเสียออกมานั่งชิมจัดให้
อาจารย์ก็ลงตกไปที่ต่อที่จะบ้าง
ดูบ้าง
ตกลงเดี๋ยวตกเรื่องไหนก็อะไรยากนะครับ
การแสดงที่เสร็จสิ้นในปีนี้ ลูกธนบุรี โดยการนำของอาจารย์พลลูกธนพร้อมด้วย
ก็ขอกราบขอบคุณด้วยครับ เป็นกระบวนเทิดพระเกียรติที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก 200 เมตรผมยังจะเริ่มปวดหัวแล้วครับขอเดินเดินดู
คุณสารก็บอกเดี๋ยวปีหน้าต้องเอา250 เมตร
บอกแล้วหลายร้อยชีวิตครับแล้วก็หลายๆภูมิภาค โดยคุณโจ LED หรือว่าเสียหายการช่าง
โจมาด้วย
ผู้ทำไฟที่สวยสดงดงามและไฟสิงโตมังกรหลายๆด้านระดับช่างซ่อมบำรุง เลขของออกรถไฟแล้วนี้มีถอดไฟถอดแอร์กันแล้วไม่ต้องถอดกันแล้ว หัวมือเนี่ยไม่ให้โจจับ
ไม่ได้เลย
แค่ถอดนี่เราเสียหายหมด นะครับขอบคุณอาจารย์แม็กโอมากมาก
สร้างภาพ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ดู
นะครับ
มังกรทอง
ครับผมคณะเรามองไม่เห็นจะต้องดูก่อน
ก็เป็นการแสดงอยู่นะครับ เดี๋ยว
มาแล้วครับนี่ครับ
อ่า
เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้นะเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ครับตลอดเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อเฮงๆแล้วต้องดูแลนะครับ ก็นะครับ
จะมีรับชมอยู่ด้านนอกครับเข้ามาด้านในได้
นะครับถ้า จำไม่ผิดน่าจะเป็นลูกหลวงพ่อพระพุทธโสภณนะครับ มังกรทองนะครับ
ใช่ไหม
น่าจะใช่ นะครับน่าจะใช่ครับลูกหลวงพ่อพระพุทธโสภณ
ทีมงานคุณแค่ช่างผม
แค่ทั้งเก้า
ทั้งเก้า
ครับ ก็ท่านใดนะครับอยากจะใส่ปากมังกรเพื่อความสิริมงคลก็ได้
ครับผม
วันนี้บริหารงานโดยเสี่ยหมิงครับเสี่ย
ครับ เสียหมิงพระรามสอง
Happy Birthday พี่หมิงครับขอให้พี่หมิงอายุยืน199 ปีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่หมิงครับ
ครับ
ใส่ปากมังกรได้ครับรับรวยทุกท่านครับ เฮงๆรวยๆครับวันนี้ มังกรทองลูกชัยมงคลครับ200 เมตรครับ ครับลงเล็กรอบหนึ่งครับเล็กรอบหนึ่งนั่งสูงมากๆรู้ว่า
เจ๊คุณเจนน้ำตกน้ำเข้าไปเลยเหลืออีกรอบเจ๊น้ำตกเหลืออีกรอบ
ขอบพระคุณครับไปยังทีมงานลูกหลวงพ่อพระพุทธโสภณ
นะครับ วันนี้ทุกในการนำของท่านผอ.เขตธนบุรี
ครับผม นะครับขอบคุณยังนะครับท่านผู้ในการสำนักงานเขตธนบุรีครับ ว่าที่ร้อยตรีเดชาธรแสงอำนาจนะครับผมขอบพระคุณท่านด้วย
พร้อมด้วยท่านสกธีรเศรษฐ์วัฒนมงคล
นะครับแล้วก็คุณพิสารเทพวิจิตรครับ
ครับหรือเยหลอตลาดภู
แล้วก็นะครับ พี่ ครับผมนะครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับร้านกุยช่ายของบอลออแกไนครับกุยช่ายขายตรงไหนไม่รู้ร้านพี่บอล
อยู่ตรงไหนเอ่ยร้านกุยช่ายของเราชาวฝั่งธนบุรีครับ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ครับผม
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวีรกษัตริย์ผู้กู้ชาติไทย
ครับ
นะครับขอบพระคุณมากครับ ทีมงานลูกหลวงพ่อพระพุทธโสภณ
ครับมอบรางวัลด้วยครับใส่ปากพญามังกร
ได้ครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ ก็ยิ่งให้ก็ยิ่งรวย
ครับ
นะครับเพราะ ก็เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ
ครับ เสร็จแล้ววนซ้ายนะครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ใส่ปากอ่างเปาได้นะครับ
ครับผม ครับ ก็เป็นขบวนแห่เทิดพระเกียรติที่ยิ่งใหญ่ครับของชาวฝั่งธนบุรี
ครับผม
นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการแสดงครับในหลายๆจุดยอดทีมงานลูกพ่อพระพุทธโสภณครับขอบพระคุณมากครับ
ครับเลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับมังกรทอง
และตามมาด้วยทีมงานสิงโต หลวงพ่อวิเชียรมุนีวัดอินทารามตลาดโพ
วัดอินทรามใต้ตลาดหลวง
ขอบพระคุณครับไปยังพี่มือจอมทองครับ ขอบพระคุณไปยังคุณอ๊อฟเวฟชัยครับ ลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนีครับ
ครับขอบคุณครับ
ลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนีจากวัดอินทาราม นะครับ
ตั้งใจสักการะก่อนครับ
ก็ขอกราบ
สวยครับหัวสวยงาม ครับลีลาการเชิด เรา
และตามมาด้วยนะครับสโมสรกีฬาเขตธนบุรีครับ
สโมสรกีฬาเขตธนบุรี
ครับผม
ก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เคลื่อนเข้ามาด้านในเลยครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณครับไปยังนะครับท่านชวลิตรัตนบุรี ครับโดยท่านชวลิตรัตนศิลปกรนะครับ
วนซ้ายออกเลยนะครับ
และตามมาด้วยโรงเรียนธนบุรีวรเทพีพระรานะครับหรือว่าโรงเรียนทบวครับผม
ครับ
โรงเรียนธนบุรีวรเทพีพระรานะครับนำวงดุริยางค์มาวันนี้ครับ
วงดุริ ขยับสักนิดนะครับ ครับผม ด้านซ้ายขยับเดิน
งานของบอลออแกไนซ์แอนด์อีเวนต์จำกัดครับแล้วก็ทีมงานพินลำซิ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็บริษัท
ถนนเส้นลาดหญ้า
ไม่รู้จะเดินเจอไหมคนเยอะมากเลย
<laughs>
ขอเสียงหน่อยแล้ว นี่ครับอรวัดอินทรามนะครับผม นะครับก็ขอบพระคุณท่านผู้บริการด้วยนะครับโรงเรียนวัดอินทราม นะครับ
นะครับตอนนี้ท้ายขบวนนะครับคุณสัน
ครับผม
ยังอยู่สน.บางยี่เรืออยู่เลย
ไม่เป็นไรครับเราอยู่ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือกับโรงเรียนวัดอินทรามหน่อยครับ
นี่
และตามมาด้วยครับกลุ่มเรารักธนบุรีครับนำทีมงานโดยท่านสกธีรเศรษฐ์วัฒนมงคลครับเสียงปรบมือหน่อยครับ
ลูกๆน้องๆ หรือด้านพินิจ
วันนี้ท่านได้นำแจ็คเล่มาครับนะนะครับของที่จริงๆแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปีนี้จะต้องมีผมไว้ด้วยแต่พอดีว่านะครับเราติดงานไว้ลูกด้วยนะครับ ท่านสกธีรเศรษฐ์วัฒนมงคลครับ
สกเขตธนบุรี
ธนสารสุวรรณชัยพัฒน์ครับหรือเฮียเซ้งสวัสดีครับ นะครับเฮียเซ้งของเราครับแล้วก็เฮียหลอตลาดภูครับคุณพิจักรพุทธิจิตครับผมผู้ใหญ่
สกธีรเศรษฐ์วัฒนมงคลครับ
ขอบคุณครับ
สกเขตธนบุรีครับ
ผม ผู้จัด
ครับผม
ตอนนี้อยู่กองยาวเด็กหลวงปู่ชู เดินหน้าอีกก็ได้ครับพี่น้องครับ กองยาวเข้าหน่อยครับพี่น้อง เดินหน้าหน่อยครับพี่น้องครับ เดินหน้าเข้ามาครับเดินหน้า
ขอกราบขอบพระคุณ
นะครับไปยังพี่
ที่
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 เรา
นะครับ
ด้วย ขอบพระคุณครับโรงเรียนขอความกรุณานำออกนิดนึงนะครับท่านเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือมาถ้าท่านไม่นำออกเจ้าหน้าที่ก็จะยกนะครับผม ยังไงอย่าไปยกของรถผมเดี๋ยวผมไปดูรถผมก่อน เดี๋ยวพี่เอิญอยู่ไหนพี่เอิญอยู่ไหน นะครับก็
ขอความร่วมมือสักนิดนะครับ
ขอความร่วมมือครับมอเตอร์ไซค์ที่จอดข้างในนะครับวงเวียนตรงนี้ขอความกรุณานำออกนิดนึงนะครับ
ถ้าท่านไม่เอาออกเจ้าหน้าที่จะยกรถท่านแล้ว
จะยกท่านไปซ่อน นะครับก็ขอบพระคุณครับทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณครับทุกหน่วยงานทุกชุมชนครับ
ครับผม รอสักครู่นะ
ลูกหลานพระเจ้าตากครับ
ขอพี่น้องชาวฝั่งธนบุรีทุกท่านครับ
ครับผม
ตอนนี้ท่านผอ.ก็กำลังเดินนะครับผอ.อย่ายกมอเตอร์ไซค์ผมนะ
เอาเสียงตบมือหน่อยครับเสียงตบมือกับขบวนม้าศึกนำโดยพี่ตั้มนวัชกรหน่อยครับผม
พระเอกรูปหล่อตลอดกาล
ขอเสียงตบมือหน่อยครับผม
ครับนี่
สวยงามครับขอบพระคุณมากครับ
วันนี้ครับที่
ที่ มาร่วมกับชาวฝั่งธนบุรีครับโดยคุณอาจ๋องแจ๋งเชิญยิ้มครับผู้ติดต่อประสานงาน
ครับ
นะครับขอบพระคุณครับพี่ๆทุกท่านที่มาบังคับม้าครับในวันนี้
ครับระวังอย่าไป
นะครับระวังม้ามันจะดีดนะห้ามมันไปจิ้มมันนะครับ ก็
เปิดทางหน่อยนะครับ
เปิดทางให้ขบวนม้านิดนึงครับ
ครับ
พี่ๆด้านซ้ายด้านขวาเปิดทางนิดนึงครับขอบคุณพี่ต้อยยานาวาครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผม
ตอนนี้พี่น้องสหายคน
ครับ
สกเขตธนบุรี
ครับผม
ด้านหน้าเวที
พี่สายมาชนเข้ามา
ชมงานเสร็จเราก็ข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามของอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ เพื่อมุ่งหน้าตรงไปที่ถนนลาดหญ้า เพื่อพาไปชมร้านค้าร้านขายอาหารต่างๆ รวมถึงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ ตามชมในคลิปถัดไปค่ะ